โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเช่นเคยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่ในเกมของ pointblank นั่นเองนะครับผมมีน้องคนหนึงนะครับผมในคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์เนาะมีคนบอกว่า พี่ครับเล่น โอ เอ ให้ดูหน่อยได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ นักล่าหัวล่ะไม่เอา ยังไงแล้วผมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมในการทำคลิปต่อไปเนาะ โอเค เรามาหาห้องกันดีกว่านะครับ ถ่ายไปซิมอล ไป ด่านนี้แหละเชื่อผมดิ ตึงสุดละ อาจมีเสียงรบกวนบ้างนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมอัดช่วงกลางวันเนาะ มา ปืน โอ เอ มา ตึงจริงเปล่าปืนเนี้ยใครใครเล่นซอมบี้ปะ มีคนเล่นซอมบี้ ตาย ตาย
Double kill.
เพื่อนผมเล่นซอมบี้เหรอ โอ เอ เป็นปืนที่ดีนะ อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บผมเจ็บนี่ผมเจ็บ ระเบิดปะ ว้า <laughs> โอ้ยโอเอเหมือนกัน เฮ้ยวินแปดสิบเลยเหรอเฮ้ยสูสีสูสีนี่สูสี ไป ตาย อย่าให้ผมจับซอมบี้นะบอกเลยผมยิงทิ้งหมดอะ
Nope.
ตาย หลังเข้าชัวร์ ชายงชายาก็เซตเดิมเลยนะครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนนะของผมอะ ตาย
Double kill.
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละ เฮ้ย อุ้ยพีเจ็ดเหรอ
Triple kill.
โอ เอ นี่ห้องนี้มัน โอ เอ ห้องนี้มันมีแต่ โอ เอ ทั้งนั้น แอบก่อน ตายโอ้
Chain killer.
พนม คือคนนี้ผมไม่เคี้ยวแหล่แล้วนะ ฉายาแม่งดีดจัดเลย โห เอา ลืมมองครับลืมมอง เกลียดซอมบี้ครับ <laughs> ผมก็เล่นแหละ <laughs> แต่ผมเกลียดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นเป็นด่านอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วพามาเล่นซอมบี้เนี่ย กูจะเล่นยังไงทีเนี้ย
Helmet protection.
สวย นี่นี่นี่ซอมบี้เหรอ เจอแจ็คไปหน่อยดิ โอ้ย งุยโดนตัวหลัง เต็มที่ครับผมเต็มที่อยู่แล้วครับ สำหรับน้องๆที่ขอมาผมเต็มที่เลยจริง มันต้องเอาเลย มันต้องเอาแล้ว โอ้ อืม <laughs> โมโหว่ะเดี๋ยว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 ไปเปิดมายิงแม่ง แค่อะไรอ่ะสลักจิตเหรอ มึงอ่านไม่อ่านชื่อห้องชื่อห้องหรือไง โอ้โหถ้าจังหวะนี้ผมก็ไม่สู้หรอก มาโคครับปกติ นี่มาโคหรือเปล่าวะมาโคน่าจะไวกว่านี้นะ โอ้ย ท้อครับอันนี้มาโคครับอันนี้มาโคดูดิ มีแบบสองบงสองแบนมาวะ <laughs> จะบอกว่าโนซ้อมได้ไม่นายก็ไม่เอา โอ้ย เออ อ้าว <laughs> แม่งมาหลังเลยเต็มตีน มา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 เนี่ยดวลกันเนี่ยเพื่อน เฮ้ยแม่งหนีไปนู่น ด่านนี้ดักแล้วเอาอยู่เลยนะ คือฟังเสียงเท้านี่รู้เลย อยู่ข้างบนนี่แหละ โอ้โห ซอมบี้อยู่นู่น ตาย เดี๋ยวซอมบี้ออกมานี่แหละ สวยเพื่อน เดี๋ยวกูต้องการมึงอย่างนี้แหละ อืมคู่กับกระบอกเดียว นัดจบ โอ ซี อะไรเนี่ย ตายไหม เจ็บอ่ะจริง โมโหว่ะจริง โมโหว่ะจริงจริงจริง
Double kill.
โง่เลยอ่ะ
What the fuck?
เนาะเบื่อ เอาเยี่ยยิงผิด
Headshot.
มาละ เฮ้ย
Nope.
จริงๆผมเล่นผมก็ยิงได้ จริง แหงโหด
Headshot.
แมนแมนแมนเจ้ยอะ <laughs> มันจะมาดูถูกกูเทพอ่ะ มันมาดูถูกโอเอกูเทพอ่ะ
Double kill.
อ้าว <laughs> โมโห แม่งเล่นแบบ เชี่ยเลยอะจริงโมโหแบบต้องเร็วกว่านี้ เร็วทำซากอะไรกว่านี้ โอ้โห คือนัดเดียวอะจริง แต่ผมมีนะเดี๋ยวเจอกันนอกรอบ อันนี้อันนี้โมโหจริงอันนี้โมโหจริง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูไปใช้ลูกซองยิงนอกรอบเอง <laughs> แม่งโมโหจริง <laughs> แม่งเล่นไม่ได้ แม่งมันแบบเขาซอมบี้อ่ะซอมบี้ไม่เท่าไหร่ซอมบี้ macro อ่ะ ถ้าซอมบี้เฉยๆอ่ะแบบสับสนอะไรไม่ว่านะเว้ย แม่งซอมบี้ macro อ่ะกูร้องเลยบอกเลย
Helmet protection.
สลักจิตอ่ะมินเลสอะไรโมนาเลสอะไรอ่ะเออแม่ง เขาเล่นกลกันแต่ข้างกูก็มีฝั่งกูก็มีเออคือมึงยิงโง่แต่มึงเสือกเล่นไงอะไรเงี้ยเออ อืมไอ้เหี้ยโดนซะหน่อยมึง <laughs> แล้วมึงเล่นซอมบี้แต่ให้กูแบกอ่ะเอ้ยมึงมึงเล่นซอมบี้อะไรวะ
Helmet protection.
ดูดิมันยิงทีอะแบบ ดูดิเล่นยังยังเอออะแล้วไปจับกันอ่ะแล้วเขาก็ผมก็ด่าเขาไม่ได้ไง <laughs> เหี้ยแม่งร้อนเลยสัสแม่งร้อนจริง
Headshot. Chain headshot.
อยู่นะ เลย ก็ดูเอาอะครับหัวโหล โอ้โหไอ้เหี้ยมึงยิงแบบ ยิงเป็นลูกขนุนเลยอะ
Nope.
แล้วฝั่งกูเดินไปยิงยิงแบบเอออะ ตายห่าซะตายห่าซะ
Headshot.
ฝั่งกูก็ยังเออเลย น่ะวิ่งไปตายแล้วน่ะ เป็นเพื่ออะไร เหี้ยยังเออไอ้สัสฝั่งกู
Win.
ลูกกูเบรกขนาดนี้อ่ะ เหี้ยนี่มันก็เล่นลูกซองมันก็เล่นเกินไปเออ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ดูนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะวันนี้แม่งร้อน <laughs> วันนี้แม่งร้อนจริงโดนยิงขนาดนี้ร้อนร้อนนะฮะเดี๋ยวไปเจอนอกรอบ นะฮะ <laughs> โอเคผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับอยากให้ผมเล่นตกปืนตัวไหนก็คอมเมนต์บอกคุยกันได้นะครับผม โอเคเจอกันคลิปต่อไปครับผมไป